ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ ทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นามแฝงว่าโทนี่ เป็นนักธุรกิจและนักการเมืองชาวไทย นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาดำเนินธุรกิจโทรคมนาคมและการสื่อสาร ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน อดีตเจ้าของและประธานสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีสัญชาติไทยโดยการเกิด ปัจจุบันอาศัยอยู่นอกประเทศและถือสัญชาติมอนเตเนโกร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทักษิณเข้าสู่วงการการเมืองสังกัดพรรคพลังธรรม โดยการชักนำของพลตรีจำลองศรีเมือง ต่อมาก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยได้รับเสียงข้างมากในสภา จึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยแรก นโยบายเด่นของเขาได้แก่ การขยายหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า การลดความยากจน และลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และการประกาศสงครามยาเสพติด ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะในชนบท เขาดำรงตำแหน่งสมัยแรกจนครบวาระสี่ปี ผลการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้ทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง ด้วยคะแนนเสียงสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ประวัติคร่าวๆของท่านก็มีเพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าเราไปรับชมและรับฟังเรื่องราวของพระเครื่องที่ท่านห้อยกันเลยดีกว่าครับ พระคงกรุเก่า พระคงกรุใหม่ จังหวัดลำพูน พระคง ความหมายก็คือองค์พระมีความร่ำสัน และพระก็มีความหนามั่นคง หรือเรียกตามกรุที่พบ แต่ตามความหมายแล้ว คงหมายถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าภายใต้ซุ้มโพ จึงมีพุทธศิลปะที่งดงามสง่า จังหวัดลำพูน หรือที่ในสมัยก่อนเรียกกันว่า เมืองหริภุชัย เป็นเมืองเก่าแก่ของไทย กล่าวตามตำนานว่า เมืองหริภุชัย ถูกสร้างโดยฤาษีสี่ตน มีฤาษีวาสุเทพ หรือพระสุเทวะฤาษี เป็นผู้นำในการสร้าง แล้วเสร็จในราวปี พศหนึ่งพันสองร้อย ต่อมาในปี พศหนึ่งพันสองร้อยห้า พระนางจามเทวี พระธิดาของพระเจ้าจักรวรรดิราช กษัตริย์หมอที่ครองเมืองละโวหรือลพบุรีในสมัยนั้น ได้รับการอัญเชิญมาเป็นกษัตริย์เมืองหริภุชัย พระองค์ได้ทรงนำพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกหรือรวมทั้งวิทยาการต่างๆมายังเมืองหริภุชัย ทรงสร้างวัด และถาวรวัตถุทางพุทธศาสนาเป็นอันมาก ที่สำคัญที่สุดคือปีพศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม พระนางจามเทวีทรงสร้างจตุรพุทธปาการโดยสร้างวัดได้ทั้งสี่ทิศ ชาวเมืองเรียกกันว่าวัดสี่มุมเมือง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการคุ้มครองเมืองไว้ทั้งสี่ทิศ คือ หนึ่งพระคงฤาษีอยู่ทางเหนือ วัดประตูลีอยู่ด้านทิศใต้ วัดดอนแก้วอยู่ด้านทิศตะวันออก วัดมหาวันอยู่ด้านทิศตะวันตก นอกจากนี้ที่พระเจดีย์ฤาษีวัดพระคงฤาษียังปรากฏรูปพระฤาษีทั้งสี่ประทับยืนในซุ้มคู่หา พร้อมมีคำจารึกใต้ใต้ฐานว่า สุเทวฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศเหนือ สุกทันตะฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศใต้ สุพรหมฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศตะวันออก สุมมนารัชฤาษีผู้รักษาเมืองฝ่ายทิศตะวันตก วัดสี่มุมเมืองนี้ นับเป็นพุทธาวาสสำคัญของจังหวัดลำพูน และเป็นแหล่งกำเนิดพระกุสกุลลำพูนอันมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดด้วย อาทิพระรอด หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี พระคง พระรือ พระเปิ่ม และพระบาง ซึ่งจะมีรูปแบบของศิลปะทวารวดีหรือศิลปะศรีวิชัย พระกูเหล่านี้จึงน่าจะมีอายุอยู่ในราว หนึ่งพันสามร้อย ปี มีกล่าวถึงวัดพระคงฤาษีหรือวัดอนันตสาม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ทางทิศเหนือ มีสุเทวฤาษีเป็นผู้รักษาเมือง พระสกุลลำพูนที่พบณกู่แห่งนี้ก็คือ พระคง หรือพระลำพูน หนึ่งในพระชื่อดังของลำพูน ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระสมัยเดียวกันกับพระรอดและสร้างโดยสุเทวฤาษีเช่นเดียวกัน ตามความหมายแล้วคงหมายถึง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าภายใต้ซุ้มโพธิ์ที่พุทธคยา ดังนั้นจึงมีพระพุทธศิลปะที่งดงามและสง่างาม พระคงกู่เก่าให้สังเกตเนื้อขององค์พระจะมีเนื้อละเอียดหนึกนุ่ม แต่มีความแข็งและปรากฏว่าดอกมะขามเป็นจุดสีแดงเล็ก ประปรายตามผิวขององค์พระ ส่วนพระคงกู่ใหม่ เนื้อขององค์พระจะค่อนข้างยุ่ยและหยาบ โดยเฉพาะว่าดอกมะขามและแร่ที่จมอยู่ในเนื้อจะหยาบและกระจายอยู่ตามผิว และฝังอยู่ในเนื้อมากมาย พระคงมีพุทธคุณเป็นเลิศในเรื่องของคงกระพันชาตรีเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนสามารถติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ